แฉสนั่น คลิปดารานายแบบดัง เมาลวนลามนางแบบกลางร้านเหล้า กลายเป็นประเด็นดราม่าเดือดสนั่นโลกออนไลน์ไม่น้อย เมื่อเฟซบุ๊กสายไหมต้องรอด ได้เผยแพร่คลิปเหตุการณ์สุดชุลมุนกลางร้านเหล้าย่านเกษตร ทราบว่าภายในคลิปมีดาราดังอยู่ด้วย โดยเพจดังระบุว่า ด่วนดาราดังลวนลามนางแบบกลางร้านเหล้าย่านเกษตร เพื่อนนางแบบหันมาเห็นเหตุการณ์คว้าขวดเหล้าปาใส่ ดาราดังหนีกระเจิง แอดนึกว่าจะมีแต่นักการเมือง ดาราดังก็เป็นเหมือนกันรึนี่ จะเป็นใครรอติดตามได้เลยจ้า ด้านชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก มองเรื่องนี้ว่าเขาจะแต่งตัวแบบไหนมันก็สิทธิ์ของเขา มึงไม่มีสิทธิ์ไปคุกคามตัวเขา บางก็ให้ไปพิมพ์กูเกิลว่านายแบบชาไทยจะรู้ว่าคือใคร
เอาอีแม่มากลับก่อน